ดวงชะตาชาวราศีกุมนะฮะในช่วงครึ่งเดือนแรกของมีนานะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเรื่องแรกเลยนะครับในช่วงนี้มันมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มเข้ามานะครับอาจจะมีการ ต้องไปรวมญาติบางคนเดินทางบางท่านอาจจะ เรียกว่ามี ซื้อของบางอย่างเข้ามาในบ้านนะครับเอาตังค์จากไหนเดี๋ยวมีจนได้นะครับเดี๋ยวมันเข้ามาหรือง่ายๆคือมันมีกิจกรรมบางอย่างของเข้าบ้านคนเข้าบ้านสัตว์เข้าบ้านมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือเรื่องครอบครัวนะครับถือว่าผมดูแนวโน้มเป็นบวกนะครับเป็นบวกถือว่าดีมาก ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะเดี๋ยวคนจะกังวลนะครับอะไรมันจะเข้ามานะเรื่องดีๆเข้ามานะครับโชคลาภเข้ามาเผื่อมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาช่วงนี้ฮวงจุ้ยบ้านอาจจะรับพลังดีๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับไม่ตัวเราก็คนในบ้านเราบางทีเป็นลูกเราบางทีเป็นแฟนบางทีเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังบ้างนะฮะอันนี้ ระวังสุขภาพคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะสุขภาพบุพการีนะครับแล้วส่วนสุขภาพเราระวังเรื่องของสายตาใครเป็นความดันช่วงนี้ต้องระมัดระวังอากาศร้อนนี่คนเป็นความดันนี่มันจะแบบความดันมันขึ้นไวเพราะฉะนั้น ระมัดระวังเรื่องอากาศนะครับหรือว่าระวังในสิ่งที่มันมีสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดความดันขึ้นได้นะครับส่วนคนที่ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับแต่ให้ระวังสายตามีปัญหาเรื่องสายตาตาเจ็บตาอักเสบสายตาสั้นยาวไวขึ้นนะฮะก็อาจจะต้องมีการซื้อหรือเปลี่ยนเลนส์ใหม่ด้วยก็มีนะครับเรื่องต่อมานะฮะคนเกิดราศีกุม เรื่องงานมีข่าวดีเรื่องงานอาจจะได้ทำงานเพิ่มเติมหรือมีการเดินทางระยะสั้นๆหรืออีกอย่างคือมีคำตอบนะครับบางคน รอคอยคำตอบอะไรบางอย่างนะครับในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นข่าวดีด้วยนะครับในระยะนี้อาจจะได้ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันเช่นงานหลักก็มีแล้วเจ้านายโยนงานมาให้หรือต้องไปแก้ปัญหาให้กับงานให้กับโปรเจกต์ให้กับคนบางคนที่เขาทำสิ่งนั้นเสียหายหรือทำไม่ได้ คุณมักจะเป็นคนราศีกุมนะมักจะเป็นหนึ่งในราศีแรกๆราศีต้นๆที่เมื่อไหร่ที่มีความเสียหายความผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาจะโดนใช้ไปแก้ปัญหา บ่อยๆนะครับทำใจได้แต่ พอเห็นศักยภาพเราเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ไปแก้ปัญหาดีแล้วก็เก่งด้วยนะแล้วทำได้เบ็ดเสร็จหมดจดด้วยนะครับ แต่ว่าทำดีเสมอตัวถ้ามันทำพลาดแล้วโดนหนักกว่าชาวบ้านเขานะฮะอารมณ์ต้องเข้าใจนิดนึงมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ข้อดีของครึ่งเดือนนี้นะครับมีโชคฟลุกๆบางทีโชคอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคมาจากเพศตรงข้ามโชคมาจากการค้าขายโชคบางทีได้ออเดอร์อะไรบางอย่างเข้ามาพิเศษพิเศษหรือบางคนอาจจะมีเงินฟลุกๆเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับบางทีโชคลาภมันมาจากเป็นเงินด้วยก็ได้หรือบางคนไม่ใช่เงินอย่างเดียวบางคนอาจจะเป็นเรื่องของคนเข้ามานะฮะบางครั้งใครที่แบบโสดช่วงนี้อาจจะมีคน เข้ามาอยากคบอยากหาอยากคุยอยากอะไรไปหมดเต็มไปหมดของเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคนที่แบบแอบแฝงเข้ามาด้วยนะบางทีอาจจะไม่ใช่ คนดีเท่าไหร่นักแต่ว่าภาพลักษณ์ดีนะครับบางทีเราก็ต้องกระเทาะหน้ากากเขาออกมาให้ได้ แต่ระมัดระวังหน้ากากเขาอาจจะมีหลายชั้นนะฮะก็ค่อยๆดูไปง่ายๆคือช่วงนี้ถ้าคุยกับใครอยู่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจค่อยๆดูไปนะครับรับรองว่าเดี๋ยวเห็นเองใน นิสัยใจคอหรือว่าในสิ่งที่เขาเป็นนะครับแล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องของการเงินอีกนิดนึงเนาะมีดวงมีโชคฟุกๆนะครับ มีรายจ่ายเข้ามาเยอะนิดนึงนะครับเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวหรือว่างานสังสรรค์งานส่วนตัวอะไรเหล่านี้ครับ บ้านอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่มัน พังเสียหายแตกร้าวรั่วซึม ซ่อมแล้วก็ต้องซื้อใหม่นะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างหรือเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรบางอย่างเรื่องรถด้วยก็เกี่ยวนะฮะขับรถช่วงนี้เช็คดีๆนะ เรื่องของอู่เรื่องของศูนย์ดีๆนิดหนึ่งเพราะว่า อาจจะมีรถเสียหรือรถเกี่ยวเฉียวชนเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าช่วงนี้ขับรถหลงระวังนิดนึงนะมันมีดวงขับรถหลงด้วยนะ ศึกษาเส้นทางดีๆนะครับหรือว่าขับไปถึงแล้วเอ้าร้านปิดอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะครับหรือหงุดหงิดใจกับการเดินทางรถข้างหน้าเสียทำถนนใหม่หรือว่ามีปัญหาเลยทำให้ล่าช้านะครับจริงๆโดยรวมแล้วคนราศีกุมนะครับ เรื่องถ้าไม่รวมเรื่องจุกจิก มีเรื่องให้จุกจิกให้คิดกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาในช่วงครึ่งเดือนนี้แล้วคุณก็จะแก้ได้แต่จะรู้สึกได้ว่าทำไมปัญหาจุกจิกมันเยอะจังนะครับเห็นไหมโดนเจ้านายให้ไปแก้ปัญหาอะไรแบบนี้อีกด้วยนะครับแต่ข้อดีคือคุณแก้ได้แล้วก็ แกล้งนะครับบางทีอาจจะแกล้งโง่บ้างนะครับทำไม่เป็นอะไรบ้างก็ดีนะ แล้วก็ โชคลาภจากคนรักนะครับคนรักให้โชคให้ลาภให้การช่วยเหลือสิ่งดีๆช่วงนี้แปลกอย่างนะถ้าทะเลาะกับแฟนเผื่อเราชนะปกติเขาอาจจะเป็นต่อเราแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเราจะเป็นต่อนะฮะนั่นก็โอเคนะช่วงนี้แฟน นอกจากเรื่องของ ส่วนตัวแล้วนะครับบางทีเขาป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอะไรพวกนี้ผมว่าช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเขาดูแลเขาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาดีๆนะครับบางอย่างอาจจะช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือให้เต็มที่นะครับบางอย่างเขาอาจจะไม่บอกเราแต่เราจะสังเกตได้ว่าเขามีความทุกข์อะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคุณดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับเรื่องลูกหลานในช่วงนี้ มีความเฮง คาดหวังลูกเรานะครับบางทีเรื่องเรียนเรื่องสอบหรือทำอะไรก็ตามมีดวงมีแนวโน้มที่จะดีที่จะสมหวังนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นคือเกี่ยวกับลูกนะครับระวังป่วยเขาป่วยไม่สบายหรืออุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือเตือนเขาดีๆอย่าให้เขาเสี่ยงนะครับในช่วงนี้บางทีเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงเดือนนี้นะ คุณก็ต้องดูแล ถ้าเขาขับรถเองถ้าเขาต้องเดินทางไปไหนมาไหนถ้าเขาต้องไปอะไรก็ตามต้องเซฟอย่ากลางค่ำกลางคืนอะไรพวกนี้ดูแลนิดนึงนะครับแล้วก็ เรื่องต่อมาโชคลาภนะครับมาจากบุตรอาจจะถ้ามีลูกนะบางคนไม่มีก็เป็นหลานถ้าไม่มีหลานก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อาจจะให้โชคให้ลาภอายุหรือปีเกิดหรือวันเกิดอะไรพวกนี้หรือวันที่เกิดอะไรพวกนี้นะครับบางคนไม่มีเลยจะเป็นใครเป็นแฟนนะครับไม่มีแฟนอีกเป็นใคร แปลว่าช่วงนั้นโชคไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันจะมาจาก ลูกหรือว่าแฟนนะฮะแล้วก็ต่อมา เลขมงคลบ้างเลยดีกว่านะ มีดังนี้มีเลข7นะครับ เลข4ครับ เลข3ครับเลข8ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6ครับแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับสี เขียวนะครับสีฟ้านะครับสีส้มนะฮะสีแดงครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกที่เลี่ยงๆนิดนึงนะครับคือสีน้ำตาลนะครับวันที่ดีนะครับมีวันอาทิตย์จันทร์ พุธครับวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนะฮะแล้วก็ทำบุญช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับบริจาคเลือดทำบุญที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายหรือ ผู้ป่วยนะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ดีเป็นพิเศษครับโอเควันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ